ทีนี้มาต่อกันที่อีกหนึ่งสายร้อนๆกันทางบ้านบ้างค่ะ คุณเอนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญสอบถามคุณหมอได้เลยค่ะ
ค่ะ คือตอนนี้คือรู้แล้วล่ะว่าสามีตัวเองมีผู้หญิงอื่นนะคะ ยอมรับทุกอย่าง ฉันถามเขาว่าเราจะเลือกใคร เขาบอกว่าชีวิตนี้เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะรักผู้หญิงคนอื่น นอกจากดิฉันกับลูก
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบอย่างหนึ่งแล้วพอมันได้ทำไปแล้วเนี่ย จะให้จบตอนนี้อย่างที่เราต้องการเนี่ย มันยาก ฉันบอกว่าขอเลิกดิฉันไม่ไหว เพราะว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมา9 ปี
ครับ
เขาไม่เคยได้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลยในชีวิตนะคะ
ค่ะ
เขาเป็นคนดีของเราตลอดดูแลลูก ดูแลทุกอย่างในบ้านแล้วมันรู้สึกเจ็บปวดมากนะคะ
หมอเข้าใจนะคะว่าคนที่เจอเหตุการณ์นี้มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมาก
อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ตอนนี้ต้องตั้งสติดีๆนิดนึง
อืม
นะคะเพราะว่าตอนนี้เราไม่ใช่ตัวคนเดียวเรายังมีลูกซึ่ง
ค่ะ
ลูกเนี่ยไม่ว่าจะอายุขนาดไหนก็ตามเนี่ยยังไงเขาก็ยังต้องการคุณพ่อและคุณแม่อยู่ตอนนี้บางทีเราจะคิดแต่ในแง่ที่ว่ามันต้องแย่มันต้องไม่ดีตลอด
อืม
ครับ
นะคะบางทีมันไม่เป็นอย่างนั้นค่ะเพราะว่าถ้าเราตั้งสติดีๆนะคะ ทำใจดีๆนะคะทำหน้าที่ของเราดูแลลูกต่อไปทางฝ่ายนู้นเขาจะรู้สึกผิด
อืม
และจะรู้สึกผิดจริงๆหลังจากที่เห็นการกระทำของเรานะคะแล้วเขาก็มีแนวโน้มที่จะกลับมาหาเราอย่างจริงๆจังๆตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่มันสามารถที่ทำให้เกิดขึ้นได้ถ้าเรายังอยากที่จะประคับประคองครอบครัวของเราต่อไป
อืม ค่ะ
นี่คือวิธีแก้ที่ดีที่สุดเลยใช่ไหม
นะคะ อันนี้คือวิธีแก้ที่ดีที่สุดค่ะการที่เราจะ
อืม
คาดคั้นเอาคำตอบเดี๋ยวนี้
อืม
ประชดด่าว่า
คาดคั้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวนี้หรือประชดด่าว่าหรือว่าเสียใจอย่างสุดๆแล้วทำให้
ครับ
เขามาอยู่ด้วยแล้วเขายิ่งรู้สึกลำบากใจ
ครับ
ค่ะ
ไอ้วิธีพวกนี้บางทีเราได้ความรู้สึกว่าเหมือนได้รู้สึกสะใจหน่อยๆว่าเราทำให้เขารู้สึกทุกข์
อืม
ครับ
แต่พอเขารู้สึกทุกข์ปุ๊บเขาจะไม่อยากอยู่กับเรา
ค่ะ
ทุกครอบครัวที่กลับมาได้ถ้าไม่ได้เกิดจากผู้ชายแบบอยู่ดีๆมีศีลธรรมขึ้นมาทันทีเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เกิดจากความรู้สึกว่าทำไมเราถึงได้ทำร้ายคนที่ดีและคนที่รักเราขนาดนี้
ครับ
โอ
นะคะถ้าคนที่จะกลับมาเนี่ยคิดอย่างนี้แทบทุกคนพอเราผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้เนี่ยถ้าสำเร็จเราจะมองย้อนกลับมาว่า
้
แค่นั้นเอง
ครับ
นะคะแต่ถ้าคนไหนไม่สำเร็จเนี่ยบางทีพอหายเศร้าแล้วกลับมานึกอีกที
ค่ะ
ทำไมตอนนั้นฉันถึงทำอย่างนั้นลงไปได้
อื
ครับ
ถ้าฉันทำดีรู้จักอ่อนรู้จักอ้อนซะหน่อย
ม
ครับ
เขาก็ไม่จากเราไปอย่างทุกวันนี้ช่วงนี้ยังไม่อยากให้ตัดสินใจอะไรให้อารมณ์นิ่งขึ้นกว่านี้สักนิดนึงแล้วลองคิดให้รอบคอบก่อนนะคะแล้วค่อยตัดสินใจแต่ตอนนี้คืออยากจะเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะคือรู้ว่าต้องอดทนและต้องเหนื่อยแล้วก็เจ็บนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ เดี๋ยวพอเวลาผ่านไปค่ะทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นเราก็จะแข็งแรงขึ้นและจะเห็นทางออกที่ อาจจะไม่ได้ดั่งใจ 100% แต่อย่างน้อยมันก็จะดีที่สุดนะคะ
อืม
ดีกว่าใช้อารมณ์ตอนนี้แล้วตัดสินไปเลยแล้วเดี๋ยวต้องมาเสียดายทีหลัง
อืม
นะคะ
เราควรจะไปทำอะไรให้ตัวเองแล้วรู้สึกสบายขึ้นมันมีกิจกรรมอะไรบ้างไหมครับที่ช่วยได้
คือเน้นว่าอย่าให้ว่างและถ้ากิจกรรมที่ไม่ว่างนั้นทำแล้วมีความสุขด้วยนะคะพวกงานอดิเรกต่างๆนะคะแต่ที่แนะนำบ่อยๆก็คือจะเป็นเรื่องของกีฬา
ค่ะ
ครับ
นะคะคือเอาความแค้นความทุกข์ทั้งหมดระบายออกให้หมดและระหว่างที่ออกกำลังกายออกกีฬาเนี่ยมันก็จะมีสารแห่งความสุข
ค่ะ
ครับ
นะคะเอนโดรฟินที่เรารู้เนี่ยมันก็จะหลั่งออกมาด้วยนะคะมันก็ทำให้เราเนี่ยมีสติมากขึ้นได้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใจมันรู้สึกว่าทนไม่ไหวรับไม่ไหวจริงๆนะคะคืออยากจะแนะนำค่ะว่าถ้ามาพบแพทย์นะคะคือเราช่วยได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดคุยการหาทางออกหรือแม้กระทั่ง
อืม
การรับประทานยาที่ทำให้สารเคมีในสมองเนี่ย
ผ่อนคลายขึ้น
ชายผ่อนคลายขึ้นและทำให้มีสติขึ้นคิดอะไรหลายๆอย่างได้มากขึ้นอดทนมากขึ้นนะคะตรงนี้เราช่วยได้นะคะ
ค่ะ
เข้มแข็งนะครับคุณเอครับเพื่อลูกๆด้วยนะฮะ
ค่ะ
รักคืออะไร